สวัสดี ฉันมีรา จากสภาสูงเพลียเดียน ฉันยินดีที่จะพูดคุยกับทีมงานภาคพื้นดินอันเป็นที่รักของเรา เราอยู่กับคุณ รู้ถึงการมาและความเป็นไปของคุณ ความสำเร็จ ความล้มเหลว อย่างที่คุณเห็น เราตระหนักถึงความสงสัยและความกลัวของคุณ ความต้องการ ความท้าทายของคุณ เราเข้าใจว่าโลกของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน ความสัมพันธ์ของคุณก็เช่นกัน อันที่จริง เป็นการท้าทายที่จะหาสถานที่ใดๆในชีวิต ที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง นี่คือสิ่งที่เกี่ยวกับการเลื่อนระดับ มันเกี่ยวกับความรัก การเรียนรู้บทเรียน และการปล่อยวาง คุณไม่สามารถมีสติสัมปชัญญะสูงขึ้นได้ หากคุณยังคงยึดติดเก้าอี้ที่คุณนั่ง นึกภาพออกไหมว่า อาจมีบางสิ่งที่สะดวกสบายกว่านี้สำหรับคุณ บางทีคุณอาจนั่งบนเก้าอี้ผู้บัญชาการบนเรือของคุณ กับครอบครัวกาแล็กซี่ของคุณ ใช่ อะไรก็เป็นไปได้ แสงสว่างปลุกคนให้ตื่นขึ้น ดังนั้นภาพลวงตาจึงมีผลกับคุณน้อยมาก ตอนนี้คุณรู้ว่าอะไรจริง อะไรไม่จริง คุณมีประสบการณ์มากมายจากการถูกหลอก มันกำลังกลายเป็นสิ่งที่คุณเรียกว่า หมวกเก่า ฝ่ายมืดกำลังมีปัญหาในการหลอกล่อคุณ และทำให้คุณสับสนเหมือนที่เคยทำ คุณรู้ความจริงอยู่ในหัวใจของคุณ แม้ว่านักเล่นกลยังคงพยายามที่จะล้ำเส้น แต่คุณกำลังพบว่าพลังงานของพวกเขาน่าสนใจน้อยลง โปรดระวัง หากบางสิ่งดูดีเกินจริง อย่ายึดติดกับทุกคำที่บางคนพูด ขยะจะต้องถูกนำออกไป ความจริงกำลังขึ้นสู่พื้นผิว เสมือนดาวตกที่ตกลงสู่พื้น เมื่อมันตกลงมา ข้อมูลก็จะแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว มนุษยชาติส่วนใหญ่ ไม่ว่าพวกเขาจะรู้หรือไม่ก็ตาม ต่างก็ต้องการรู้ความจริงเหล่านี้ เป็นวาระสุดท้ายของการมีชีวิตอยู่ ในวัตถุแห่งสติสัมปชัญญะสามมิติ จิตวิญญาณของมนุษย์ ปรารถนาความสงบสุข เรารับรองได้ว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างไร คุณกำลังสร้างโลกใหม่ของคุณ ทีละขั้นตอนในแต่ละวัน ก่อนที่คุณจะรู้ตัว คุณจะอยู่ในจิตสำนึกที่สูงขึ้นในมิติที่ห้า เรากำลังทำงานร่วมกัน เป็นพลังแห่งแสงสว่าง เพื่อยกโลกและทุกชีวิตเข้าสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น จับตาดูท้องฟ้า เพราะเราอยู่กับคุณ ฉันมิราจากสภาสูง เพยเดียน และสภาโลก ส่งความรักของเราให้คุณ